เอาแหลกประมาณนี้นะเจ้า ต้นหอม หอมป้อม คนให้เข้ากันเดี๋ยวก็ปิดไฟได้เลยเจ้า ยำผักเฮือด อาหารเหนือกับข้าวบ้านๆแต่ลำขนาดเลยนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปะกันเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้ป้านอมพาเข้าครัว ทำอาหารเหนือนะเจ้า ยำผักเหือด ผักเหือดเป็นผักพื้นบ้านทางภาคเหนือนะเจ้า บางทีบางบ้านก็จะฮ้องผักเหียดนะเจ้า อันนี้นึ่งสุกมาแล้วนะเจ้า น้องสาวเปิ่นทำเป็นมัดๆนะเจ้า แล้วก็นึ่งนะเจ้า นึ่งสุกแล้วเปิ่นจะเอาไปขายเนาะ ป้าก็จัดมาสี่มัดนะเจ้า อันนี้มัดสิบบาทนะเจ้า มัดใหญ่บะเละบะเล่นเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นหมูสับนะเจ้า หมูติดมัน ผักนี่ยำแล้วเดี๋ยวจะเอาไปผัดเนาะ แล้วก็มีหอมแดงนะเจ้า เดี๋ยวเอาไว้กินกับติเนาะ ยำผักเหือดนี่กับหอมแดงนี่มันเปิ้งกันนะเจ้า แล้วก็มีต้นหอมผักชีนะเจ้า ต้นหอมหอมป้อมเนาะ มาตรงนี้เลยเจ้า อันนี้ก็จะเป็นพริกเครื่องที่ว่าจะตำยำผักเหือดนะเจ้า ก็มีพริกแห้งคั่ว อันนี้ป้าได้คั่วไว้แล้วนะเจ้า แต่ป้าบ่ใส่หมดนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาไว้กินกับเลยเนาะ พริกแห้งคั่วหอมๆ ก็มีกระเทียมหอมแดง ข่าแล้วก็เกลือ มีกระเทียมสับ ชูรส ผงปรุงรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดเจ้า ไปเจ้าไปลงมือทำกันเลยเนาะ เอาผักมาซอยไว้ก่อนนะเจ้า เอาผักเหือดมาซอยต่อเลยนะเจ้า ตัดหัวมันทิ้งเนาะ นี่เจ้า ตัดส่วนก้านนี้ทิ้งเนาะ มันจะแข็งๆ ซอยแล้วก็ได้เป็นนักเนาะ มาตำพริกเครื่องยำก่อนนะเจ้า เอาข่าลงไปตำก่อนเนาะ พริกแห้งเจ้าความเผ็ดตามชอบเลยนะเจ้า ป้าก็ใส่ประมาณเจ็ดแปดเม็ดนะเจ้า ตามด้วยกระเทียมเนาะ ตำไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยใส่หอมแดงเจ้า ป้าเอาครกใบนี้มาตำ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เอาผักเหือดนะเจ้า มาเซาะมาตำตัวนี้นะเจ้า ใส่เกลือลงไปสักหน่อยนะเจ้า หอมแดงใส่ไปเลยเนาะ เอาแหลกประมาณนี้นะเจ้า เอาผักลงมาโซะมาตำกับพริกนี่ก่อนนะเจ้า ใส่ไปหมดเลยเนาะ ตำให้เข้ากับพริกนี่ก่อนนะเจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้าเจ้าใส่ลงไปในครกนี่เลยเนาะ ไปเจ้าไปผัดกันเลยเนาะ ตั้งกระทะนะเจ้าเทน้ำมันสำหรับผัดลงไป เอากระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมกันนะเจ้า หอมแล้วเจ้าหอมแล้ว เอาหมูสับลงไปผัดกันเจ้า ผัดหมูให้สุกก่อนนะเจ้า หมูสุกแล้วนะเจ้า ทีนี้ก็เอาผักที่ตำตะกี้มาละลงไปผัดเลยเนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ผงนัว ปรุงรสตามชอบเลยนะเจ้า อืม หอมแล้วเจ้า ชิมก่อนเนาะ อืม ลำเจ้า รสชาติพอดีแล้วเนาะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาแล้วเนาะ อ่า ได้ตีแล้วนะเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเจ้า ใส่ต้นหอม ผักชี ต้นหอม หอมป้อม คนให้เข้ากันเดี๋ยวก็ปิดไฟได้เลยเจ้า ปิดไฟแล้วเนาะ ไปตักเสิร์ฟกันเลยเจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วนะเจ้า ยำผักเฮือด กับข้าวบ้านๆแต่ลำขนาดเลยนะเจ้า กินกับพริกแห้งคั่วแล้วก็หอมแดงเนาะ เข้ากันขนาดเลยนะเจ้า มาเจ้า เอาข้าวเหนียวมากินด้วยกันเนาะ ขอบคุณนักๆนะเจ้าที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจป้านอมด้วยนะเจ้า วันนี้ป้าขอไปกินข้าวก่อน ปะกันใหม่ในครั้งหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า